One, two, three, four. I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you.
สวัสดีครับผม Fail breaker นะครับ ก็กลับมาอีกแล้วครับกับรายการ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่สามครับผม ก็นะครับบอกได้เลยว่าวันนี้ก็ได้ได้เวลาแห่งการได้เวลาแห่งการดีใจสักทีครับ แล้วทำไมผมถึงต้องมาดีใจนะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่า ก็อย่างที่เห็นในรูปนะครับ คือคราวนี้ลีดส์ยูไนเต็ดไปเยือนนอริชซิตี้ถึงแคโรโรสซึ่งคราวนี้นี่มีแฟนบอลนี่ก็ก็เกือบจะเต็มสนามเลยทีเดียวคือเกือบ สองหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับโอ้โห เรียกได้เลยว่าเกือบเต็มสนามกันเลยทีเดียวครับคือสนามของนอริชเนี่ยแม่งจุได้ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน คนก็ นั่นแหละครับเกือบเต็มสนามครับแต่ดูเหมือนว่าแฟนบอลที่มาเกือบเต็มสนามก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ เพราะว่าเพราะว่านอริชซิตี้ก็โดนลีดส์ยูไนเต็ดปรากฏคาบ้านถึงสองประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียว ซึ่งบอกได้เลยเป็นแมตช์ที่แม่งบ้าคลั่งกันมากๆครับเพราะว่าครึ่งแรกนี่คือ คือเอาง่ายๆนะแทบไม่มีเชื่อเลยเลยนอกจากนอกจากจังหวะลุ้นเฉียวกันไปเฉียวไปเฉียวมา มีทั้งแบบยิงมีทั้งแบบยิงติดเซฟมั่งล่ออะไรมั่งโอ้โห คือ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 ไม่ค่อยจะยิงกันเลย หรือถ้าจะยิงกันคือแม่งจะยิงกันจนจะหมดเวลาอยู่แล้วถึงเพิ่งจะยิงกันนะครับโอ้โห แต่พอเริ่มครึ่งหลังมานี่โอ้โหเล่นได้แล้วอย่างที่บอกแม่งบ้าคลั่งกันจริงๆอะเพราะว่าเกิดประตูที่เกิดขึ้นอะประมาณสามประตูเลยทีเดียวภายในไม่ถึงภายในไม่ถึงห้านาทีโอ้โห คือสี่นาทียิงกันสามประตูครับ โดยลีดส์ยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อนโดยราฟินญาครับนาทีที่ห้าสิบหกครับโอ้โห คือแม่งคือแล้วคือแล้วคือบอกได้เลยว่าแม่งยิงกันแบบ ยิงกันแบบรวดเร็วมากเพราะว่าแค่สองนาทีก็โดนเลยครับ โดยดาวรุ่งของนอริชอย่างแอนดรูโอโมบาโอโมมามิเดเล่ดาวรุ่งของลีดซึ่งเป็นไอ้ดาวรุ่งของนอริชนะครับโอ้โห โอ้โหเป็นดาวรุ่งของนอริชที่ก็อายุสิบเก้าปีครับเป็นเป็นไอริชลูกครึ่งไนจีเรียครับ คือพ่อเป็นไนจีเรียแต่แม่เป็นไอริชนะครับยิงได้ในในนาทีที่ห้าสิบแปดครับโอ้โหเป็นลูกเตะมุมที่โอ้โห ก็นะครับเมลี่ก็สร้างจังหวัดสรันนะครับโอ้โห บอกได้เลยวันนี้นี่มีมีแต่คนอยากเป็นสรันนะ แม่งสร้างจังหวัดสรันกระชิบหายไป คือไอ้ที่เสียลูกเตะมุมและโดนประตูคือไอ้เมลี่อยู่ดีก็อยากอยู่ดีก็ไม่อยากเล่นบอลกับชักกันตันสังกันคือจ่ายบอลไม่ออกแม่งไปเลยโอ้โห แล้วก็โดนแล้วก็โดนประตูแล้วก็โดนประตูตีเสมอโอ้โห โคตรเชี่ย แล้วแล้วแต่ก็นะครับแต่ก็ไม่ต้องไปโกรธแค้นอะไรมากสุดท้ายลีดก็ก็ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งจากโรดริโก้ซึ่ง จังหวะนี้นี่โอ้โห น่าเสียดายมากที่นวาวครับมาพากครับไม่ใช่นหังนะครับ คือถ้านาวนหังมาพากคู่นี้นี่บอกได้เลยว่าคือบอกได้เลยว่ามันมันต้องมาแล้วแหละ มันต้องมาแล้วแหละโอ้โห คือคือแม่งปัดคือแม่งยิงซะสวยเลยครับโหเสียดายที่เป็นนวาวครับ แต่ถ้ามันจะสวยกว่านี้เนี่ยคือคือทีมครูไม่พลาดครับคือมุมคือคืออันนี้เขามีสองแต่อันนี้กาดแตกครับผม คือพุ่งอ่ะเหมือนจะรับได้นะแต่กลายเป็นว่าทะลุมือเข้าประตูไปครับโอ้โห โคตรสวยครับ ก็อย่างที่บอกเสียดายมากที่นหังไม่ได้มาพากนะครับไม่อย่างนั้นนี่แม่งคงพูดไปแล้วนะครับโอ้โห
มาถึงนะโรดิโก้ลองยิงไกลแล้วก็โอ้โหพลาดเลยครับทีมครู
หาช่องหาช่องซัดเองโอ้โห
ซึ่งไอ้จังหวะที่โรดริโก้ยิงอ่ะนาทีที่หกสิบนะครับโอ้โหคือภายในสี่นาทีแม่งยิงกันสามประตู คือราฟินญานาทีที่ห้าสิบหกโอโมบามิเดเล่ยิงนาทีที่ห้าสิบแปดแล้วก็โรดริโก้ยิงนาทีที่หกสิบแล้วโอ้โห ซึ่งก็นะครับมาขอพูดถึงควันหลงหลังเกมไปเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปถมไอ้ส่วนนี้ไปตรงช่วงถัดไปนะครับ ก็นะครับมาขอพูดถึงถึงฝั่งลีดก่อนนะก็คือก็แม่งยังแม่งกันก็เนื่องจากที่ว่าผู้เล่นแม่งบาดเจ็บกันระนาวครับสุดท้ายก็ต้องเดบิวต์ดาวรุ่งอีกแล้วครับ คราวนี้เป็นโคดี้ดราเม่ครับโอ้โห เป็นแบ็คคราวนี้อันนี้ต้องขอขอแก้นะที่บอกว่าดราเม่เป็นแบ็คซ้ายเปล่าครับเป็นแบ็คขวาคือลงแทนเจมี่ชักกันตันที่บาดเจ็บครับโอ้โห แล้วลงมาก็ลงมารับไปเหมือนลงมารับใบเหลืองครับจากกรรมการในวันนี้อ่ะแอนโทนีเทเลอร์ครับคือ คือน่าจะไปหวดมินอตราชิก้าไม่แน่ใจใช่ราชิก้าหรือเปล่าแต่ที่แน่คือหวดแม่งจะล้มไปเลย แล้วก็เทเลอร์บอกโหน้องรีบลงมาไม่ต้องรีบรับใบเหลืองก็ได้อะเอาไปซะไอ้สัตว์แล้วแล้วมันจะได้ไม่ต้องรีบรับใบเหลืองอีกไอชิบหาย คือแม่งรับกันแบบ คือเหมือนเซียนใบเหลืองมากกว่าเซียนประตูโอ้โห ส่วนแจ็คเฮริสันครับนอกจากเมลี่ยังจะมีท่านลอร์ดเฮริสันเนี่ยแหละที่สร้างจังหวะสรันครับคืออยู่ดีๆไปจ่ายให้เขาเฉย ไปจ่ายให้นอริสสุดท้ายไปเสียฟรีคิกในระยะที่ที่แทบจะจูบที่แทบจะจูบจูบเส้นกรอบเขตโทษอยู่แล้วโอ้โห แต่เสียดายที่พอเล่นนอริสแม่งยิงติดกำแพงซะเองครับโอ้โห แล้วก็นะครับโรดิโก้หลังจากที่นัดที่แล้วยิงได้นัดที่เลยนัดนี้นี่คือมายิงเลยแบบยิงไกลด้วยคือแบบ อย่างที่บอกเสียดายที่หน้าหังไม่ได้พากครับเป็นหน้าวาวไม่อย่างนั้นนี่คงพูดพูดไปแล้วนะสำหรับหน้าหังนะโอ้โห ส่วนส่วนอย่างที่ว่าลอร์ดแฮร์ริสันนี่ก็คือมันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบที่แบบจะเลี้ยงไปอยู่แล้วแต่แม่งไปติดแต่แม่งไปแบบเปิดติดมั่งอะไรมั่งโอ้โห อย่างที่บอกลอร์ดแฮร์ริสันนี่แม่งมาแล้ว ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นท่านลอร์ดอย่างเต็มตัวนะโอ้โห และดูเหมือนกรรมการในวันนี้อย่างแอนโทนีเทเลอร์นี่น่าจะไม่ชอบลีดครับ เพราะแม่งแจกใบเหลืองยับเลยนะโอ้โหเพราะนอกจาก โคดี้ดราเม่และยังโดนไอ้เซนนารุโดนก็หมดเลยทั้งท่านลอร์ดแฮร์ริสันแล้วก็โรดริโก้โอ้โห คือโดนแม่งหมดเลย แบบโอ้โหแม่งโดนแบบโดนแบบแจกยาวๆอ่ะ โคตรเชี่ย ก็มาขอพูดถึงบอลคู่อื่นรวมถึงข่าวสารทั้งทางฟุตบอลและทางอื่นด้วยนะครับ ก็อันนี้นี่มาขอพูดถึง ถึงข่าวฟุตบอลทาง ฟุตบอลก่อนเลยนะก็คือโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้มันสัปดาห์แห่งโศกนาฏกรรมคาบ้านกันเลยทีเดียว ต้องรวบรัดไปเลยเพราะว่าแม่งมีทั้งทั้งโศกนาฏกรรมทั้งเหตุการณ์ที่แบบคาบ้านกันรัวๆ คือเจ้าบ้านนี่แทบไม่ชนะกันเลยแต่แถมแพ้เกือบหมดทีมอ่ะแพ้เกือบหมดเลย โอ้โหโดยโดยโดยทีมที่ชนะนี่มีแค่ทีมเดียวแล้วก็คือคือเบอร์ลี่ที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูต่อศูนย์ไอ้สามประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห คือคือโหเบรนท์ฟอร์ดนี่ก็เบรนท์ฟอร์ดนี่เหมือนเบรนท์ฟอร์ดนี่เหมือนอยู่ดีก็ช็อตไปดื้อๆเลยหลังจากที่แพ้แพ้เชลซีมาเพราะโดนเบอร์ลี่กดไปสามหนึ่งนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยคาบ้านหมดเลยทั้ง ทั้งเซาท์แฮมป์ตันนะที่บุกเชือดเวสต์แฮมหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เวสต์แฮมดิวัตฟอร์ดครับหนึ่งศูนย์นะโห ส่วนวันวันวันเดียวกันที่ลีกแข่งนี่คือเวสต์แฮมก็จัดการถล่มวิลล่าถึงสี่หนึ่งครับโอ้โห เรียกได้ว่าถล่มไม่ยั้งตีนกันเลยทีเดียวนะ ส่วนส่วนอีกหลายหลายคู่ที่เหลือนี่โอ้โหเรียกได้เลยว่าแม่งเรียกได้เลยว่าวันแห่งโศกนาฏกรรมกันจริงๆครับ อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็โดนพลายพาเลเนี่ยกดถึงบ้านเลยครับสองศูนย์โอ้โห ส่วนส่วนดาร์บี้แมตช์แห่งแห่งโค้ชโค้ชรอวันเชื่อนอย่างสเปอร์กับแมนยูสุดท้ายก็ เป็นแมนยูที่บุกถล่มถึงบ้านสามศูนย์ครับซึ่งเป็นสกอร์เดียวกับที่เชลซีกดใส่นิวคาสเซิลนั่นแหละครับโอ้โห ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ก็ก็ดูเหมือนจะหยุดความซ่าอาร์เซนอลไม่อยู่ด้วยการโดนอาร์เซนอลกดไปสองประตูต่อศูนย์นะโอ้โห อันนี้คือเจ้าบ้านแพ้ส่วนเจ้าบ้านได้แต้มมั่งแต่ไม่ชนะก็คือลิเวอร์พูลที่ชนะไบรตันเอ้ยไม่ใช่ชนะนี่เสมอไบรตันสองสองครับโอ้โห ก็ไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็นผลพวงจากวัคซีนหรือเปล่าเพราะวันนี้ผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะคือณวันที่อัดผมเพิ่ง ฉีดวัคซีนนะครับทำไมบางที สมองอาจจะมีการกระทบกระเทือนเล็กน้อยถึงปานกลางครับโอ้โห ซึ่งไม่น่าเกี่ยวนะครับ ส่วนมาถึงข่าวทางฟุตบอลก่อนก็มาขอพูดถึงแมตตี้แคสซึ่งเป็น ซึ่งเป็นผู้เล่นของแอสตันวิลล่าในตำแหน่งแบ็คขวาซึ่ง ดูเหมือนว่าในตำแหน่งแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษเนี่ยเหยียบกันตายอยู่แล้วทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน คีแรนทิปเปียร์แล้วก็รวมถึงไคลวอลเกอร์ที่เล่นที่เล่นได้ทั้งแบ็คขวาแล้วก็ ก็เซนเตอร์แบ็คก็สุดท้ายแมตตี้แคสหนีไปหนีไปเล่นทีมชาติโปแลนด์แม่งเลยครับโอ้โห และและต้องเปลี่ยนชื่อเป็นโปแลนด์ได้อย่างโดยชื่อโปแลนด์ของแมตตี้แคสนี่คือมาตุสโกโตกา โกโตกาโอ้โหซึ่ง ก็นะครับ จะไม่แน่ใจว่าจะได้ไม่แน่ใจว่า ว่าทางโปแลนด์ไม่แน่ใจว่าทางโปแลนด์เขาจะให้ใช้ชื่อชื่อชื่อแบบชื่อปกติหรือชื่อโปแลนด์หรือเปล่าครับ ซึ่งซึ่งเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้มีการแก้ไขกันแน่ๆตั้งแต่พรีเมียร์ตั้งแต่ ตั้งแต่ประวัติตั้งแต่ประวัตินักเตะยันยันพรีเมียร์ลีกอะ คือแก้ทั้งระบบกันเลยทีเดียวสำหรับแมตตี้แคชหรือชื่อโปแลนด์ในตอนนี้คือมาเตอุสโกโตกาโอ้โห มาขอพูดถึงข่าวทางอื่นด้วยนะอันนี้ไม่ถึงยังไม่ถึงข่าวฟุตบอลนะขอยังพูดถึงข่าวฟุตบอลอีกนิดนึงก็คือ แบงคอกยูไนเต็ดแล้วก็ แม่งก็ทำแต้มหล่นอีกแล้วด้วยการเสมอหนองบัวพิชยะไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อันนี้แต่ที่จริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหนองบัวเดย์นะเพราะว่าสองประตูที่เกิดขึ้นเกิดจากผู้เล่นหนองบัวทั้งนั้นเลยครับ โดยแบงคอกขึ้นนำไปก่อนจากการที่ว่าเพื่อนจะไหลตบกลับเข้ากลางให้แฮมเบอร์ตี้แต่ปานซิริครับซึ่งเป็นผู้เล่นของหนองบัวเนี่ยแย่บอลแบบโหแย่บอลแบบไม่ได้ตั้งใจกันไปว่าไหลเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห ในนาทีที่หกสิบสี่ครับส่วนลูก ส่วนลูกลูกที่หนองบัวยิงได้แหละก็ไม่ต้องคิดเลยแม่งเกิดจากนักเตะที่น่าจะหวังได้มากที่สุดอย่างแฮมิลตันซัวเรสครับ ในนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะโอ้โห หรือเจ็ดนาทีให้หลังจากที่เสียประตูครับโอ้โห คือแม่งเอาคืนกันเร็วมากอะสำหรับหนองบัวพิชยะครับโอ้โห ก็ทำให้แบงคอกทำแต้มหล่นอีกแล้วทั้งที่บุรีรัมย์ตอนนี้ก็ชนะเมืองทองไป สองศูนย์ นะทำให้หนีไปไกลแล้วถึงห้าคะแนนกันเลยทีเดียวนะ หลังจากที่พูดถึงทั้งข่าวทางฟุตบอลแล้วก็ข่าวทางอื่นมานานนะ ก็มาขอพูดถึงลีดส์ยูไนเต็ดกันก่อนครับ ก็มีเหตุการณ์ที่เรียกว่าเหตุการณ์ฮาๆหลังจากนัดก่อนหน้าโรดริโก้ที่ไปหัวเสาธงของสนาม ELLAND ROAD คราวนี้เป็นราฟินญาคือ ราฟินญาเบรกแตกไม่ใช่เบรก เบรกแตกกันเลยทีเดียวคือคือจะไปเก็บบอลใช่ไหมแต่ ไม่เห็นมาเซโลเบียซ่าโค้ชของทีมตัวเองอ่ะ คือเบรกไม่อยู่เลยนั่นแหละครับชนแม่งเข้าไป ชนแบบ ปึกเลยแบบที่ว่าแบบที่ว่าขนาดที่ว่าคน คนพากย์ทั้งคนพากย์คนพากย์ทั้งถ้าเกิดดูทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษแม่งคงมีทั้งหัวเราะ แบบว่าโหชนโค้ชตัวเองโดยไม่รู้ตัว จะต้องจะต้องให้จะต้องให้ทาง จะต้องให้จนราฟินญาตมาจับเบียลซ่าลงและผมว่าเบียลซ่าแม่งคงโกรธในใจว่าโถ่ไอ้เชี่ย มึงมึงชนซะไม่ดูข้อเข่ากูเลยไอ้ชิบหายเลย และไม่มีจังหวะดึกอะไม่แน่ใจว่าใครแต่ไม่หวดบอลอัดหน้าเบียซ่าลบอีกรอบโอ้โห คือเหมือนวันนี้เหมือนเบียซ่ามันน่าน่าจะเป็นการรับตีนเลยทีเดียว และก็ถือเป็นการเดบิวต์ที่สวยงามอย่างโคดี้ราเม่ครับ ถึงแม้จะแลกด้วยใบเหลืองก็ตามครับ แต่แต่ถ้าได้เดบิวต์บ่อยๆแบบนี้ เดี๋ยวได้มีแบบลีโอเยลเด้แซมกรีนวูด แซมกรีนวูดรวมถึงคริสโตเฟอร์กลาซอนด้วยนะโอ้โห คือเดี๋ยวแม่งเดบิวต์กันแน่ๆครับ ก็หลังจากที่พูดถึงข่าวฟุตบอลมานานแล้วมาขอพูดถึงข่าวทางอื่นเนี่ยคือ ข่าวทางอื่นนี่ก็คืออเมริกันฟุตบอลนะ เอ็น เอฟ แอล ครับโอ้โห ก็เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์วุ่นวายกันเลยทีเดียวกับทอมเบรดี้ครับ quarterback quarterback ที่ที่เป็นตำนานโดยยังไม่โดยยังไม่เลิกเล่นสักทีของทัมปาเบย์บัคคาเนียโอ้โห คือเรื่องมีอยู่ว่า week สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือทอมเบรดี้เนี่ยเนี่ยลงซึ่งลงแข่งลงแข่งลงของบัคคาเนียเนี่ยคือบัคคาเนียแข่งกับชิคาโกแบร์แล้วก็จากการข่มขืนเลยทีเดียว ใช้คำว่าข่มขืนและยืนมองครับคือถล่มชิคาโกแบร์ไปถึงสามสิบแปดต่อสามครับโอ้โห เรียกได้ว่าทิ้งไปกี่ทัชดาวน์แล้วไม่รู้แต่หนึ่งในทัชดาวน์เนี่ยมีมีครั้งหนึ่งที่ได้เป็นครั้งที่สำคัญมากที่สุดเลยทีเดียวคือ ทัชดาวน์ครั้งที่หกร้อยซึ่งไม่แน่ใจเป็นครั้งที่เท่าไหร่ของเกมอ่ะ แต่พอทัชดาวน์นั้นทำให้เป็นจำนวนที่หกร้อยครั้งและคาดว่าถ้าจะยาวกว่านี้ด้วยเพราะว่า เพราะว่ามันไม่ใช่ครั้งสุดท้ายของเกมนั้นนะโอ้โห แต่มันมีเหตุการณ์ที่วุ่นวายคือทอมเบรดี้เนี่ยขว้างเข้าไปคนที่รับคือไมค์อีแวนนะซึ่ง ไมค์อีแวนของเป็นปีกนอกของทีมเนี่ยเบรกไม่อยู่คือเรียกได้แล้วว่าเบรกไม่อยู่ คือวิ่งคือรับบอลแล้วพอทำทัชดาวน์แล้ววิ่งไปวิ่งแบบวิ่งไปดีใจกับแฟนบอลบัคคาเนที่มา และดันเอาบอลแล้วบอลบอลลูกที่ลูกที่เบรดี้ขว้างทัชดาวน์ครั้งที่หกร้อยเนี่ย ไปให้กับแฟนบอลคนหนึ่งที่ชื่อไบรอนเคนเนดีครับโอ้โห คือเอาไปให้เขาเบรดี้คงด่าอีเวนในใจโอ้โหไอ้เหี้ยบอลกู บอลกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทัชดาวน์ครั้งที่หกร้อยกูแม่งไปแล้วไปอยู่กันที่ไหนก็ไม่รู้โอ้โห คืออีเวนไม่รู้ตัวว่าบอลนั้นเป็นบอลบอลประวัติศาสตร์ของเบรดี้โอ้โหสุดท้ายต้องให้ ต้องให้ทางบัคคาเนียไปเอาบอลคืนแล้วโอ้โหต้องตามไปเอาบอลคืนแล้ว โชคดีที่ทางไบรอนเคนเนดีซึ่งเป็นแฟนบอลคนนั้นน่ะก็คือ ก็คือรู้แหละว่าเป็นทัชดาวน์ครั้งที่หกร้อยก็เลยคืนให้ครับ โอ้โหเพราะว่าคือลูกบอลลูกนั้นน่ะถ้าเกิดสมมติเอาไปประมูลน่ะเขาจะตีราคาได้ราวห้าแสนดอลลาร์สหรัฐหรือสิบหกล้านบาทนะโอ้โห คือแม่งโคตรสูงอ่ะ แต่เบรดี้รู้ดีว่าเขาคงอยากได้ของขวัญได้แหละเพราะว่าการมาดูการได้เห็นทีมทีมรักตัวเองรู้ถึง quarterback คนโปรดขว้างทัชดาวน์ได้ก็จากการมอบของขวัญไปเลยด้วยกัน <laughs> ด้วยการด้วยการมอบด้วยการมอบเสื้อพร้อมลายเซ็นไปสองตัวรวมถึงหมวกกันน็อกที่เขาใส่ตอนวันนั้นด้วย <laughs> รวมถึงเสื้อแข่งของไมค์อีแวนด้วยก็คือให้แม่งหมดเลย รวมถึงตั๋วปีอีกสองฤดูกาลรวมถึง รวมถึงคูปองมูลค่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ซึ่งคูปองนี้สามารถซื้อสินค้าของบัคคาเนียได้โอ้โห แต่ที่ที่ที่โหดสุดๆเลยคือเบรดี้เนี่ยจัดการมอบบิตคอยน์เป็นมูลค่า หกหมื่นสามพัน เหรียญหรือหรือเกือบสองล้านบาทกันเลยทีเดียวโอ้โห คือแม่งให้บิตคอยน์ทีนี่คือณวันที่ผมพูดอยู่เนี่ย ราคาบิตคอยน์อาจจะพุ่งไปแบบชนิดที่ว่าชนิดที่ว่าบ้านทั้งหลังยังซื้อได้เลยมั้งเนี่ยหรือไม่ก็ต่ำสุดขีดจนถึงขนาดที่ว่า โน้ตบุ๊กสเปคที่แพงที่สุดก็น่าจะซื้อไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับโอ้โห คือราคาบิตคอยน์อ่ะเหรียญหนึ่งแม่งก็ไม่ใช่ถูกๆแม่งก็ไม่ใช่ถูกๆอ่ะแม่งก็โคตรสูงแล้วแหละโอ้โห โหแต่ ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นน้ำใจงามๆที่ดีสำหรับทอมเบรดี้ครับ ที่บอกว่าที่บอกยังไม่เลิกเล่นสักทีเพราะตอนนี้อายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วคือและถ้าจะเลิกเล่นไม่ง่ายด้วยนะโอ้คือแถมเคยมีการสัมภาษณ์เขาบอกว่าเบรดี้เนี่ยถ้าจะเลิกเล่นก็คือรอฟัดวันฟอร์มห่วยอ่ะคือประมาณนะอ้าวกูจะเลิกเล่นทำไมเนี่ยเมื่อกูก็ยังเล่นได้ดีอยู่ เพราะว่าเพราะว่าดูเพราะที่จริงอ่ะเพราะนอกจากเบรดี้เป็นเป็น quarterback คนเก่งของบัคคาเนียแล้วยังยังเป็นพวกนักเก็งกำไรจากบิตคอยน์ครับโอ้โห ถึงขนาดที่ว่าถึงขนาดที่ว่าลงลงทุนลงทุนลงทุนเรื่องบิตคอยน์กับบริษัทอย่าง เอฟ ที เอ็กซ์ ที่เขารับทำธุรกิจด้านสกุลเงินทางดิจิตอลนะโอ้โห ก็เลยเป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับทอมเบรดี้ที่มอบให้แก่แฟนบอลแฟนบอลแฟนบอลผู้ที่แฟนบอลผู้ที่ลืมตัวนะโอ้โห จัดว่าสวยงามกันไปนะสำหรับทอมเบรดี้นะครับ ก็จบไปแล้วกับ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่สามที่น่าจะยาวกันเลยทีเดียว เพราะว่าแม่งมีทั้งข่าวสารทางฟุตบอลและข่าวทางอื่นด้วย ซึ่งขออธิบายนิดนึงที่ว่าแมตตี้แคชเนี่ย ทำไมถึงเลือกเล่นให้ทีมชาติโปแลนด์ที่ชื่อแม่งโคตรอังกฤษเลย คือคือแม่เป็นโปแลนด์นะครับ แต่พ่อน่าจะอังกฤษนะครับ แถมเกิดที่อังกฤษด้วยแต่อย่างที่บอกแบ็คขวาแม่งแค่จะเหยียบกันตายอยู่แล้ว สุดท้ายก็หนีไปเล่นทีมชาติโปแลนด์แม่งเลย ก็เท่ากับว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะมีผู้เล่นทีมชาติโปแลนด์อย่างน้อยสามคนแล้วคือมาเตอุสคลิก ของลีดแล้วก็ยาโคโมเดอร์ของ ของเอ่อเอ่อ ของไบรตันนะแล้วก็ แล้วก็อาจจะมีคนหนึ่งที่อาจจะยังไม่ได้ลงสักทีอย่างลูคัสฟาบินสกี้ของเวสต์แฮมแล้วโอ้โหเล่นเลยยาวๆนะครับสำหรับ สำหรับมาเตอุสโกโตฟกาหรือแมตตี้แคชแห่งแอสตันวิลล่านะครับ ก็นะครับหากชอบให้กดไลค์ครับหากชอบมากๆให้กด subscribe ครับหากชอบมากกว่านี้ครับให้กดแชร์ไปเลยครับผม ก็ขออภัยที่เสียงอาจจะมีแปลกๆรวมถึงอาจจะมีอาการสมองรวนไปบ้างครับ อย่างที่บอกเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา ก็อาจจะทำให้เกิดอาการสมองรวนได้นะครับแต่ก็รอดูก็ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ
いつかきっと叶うんだもう一歩 Can't you believe?
Every day we gonna say we love you, less, less, less. Everywhere we gonna be there, we love you, less, less, less. All together! Marching all together. We gonna say you. We are so proud. We shout it out loud, we love you, less, less, less. We are so proud. We shout it out loud, we love you, less, less, less. Hey!